ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ท่านไมตรี ผู้สุขเป็นอย่างส่วนภาค สาขาย่อยตำบลฉลองในวันนี้ อีกท่านอีกทั้งท่านยังมาเป็นขวัญและกำลังน้องประชาชน อันเป็นภารกิจหลัก ที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตระหนักอยู่แล้วว่า สำหรับเราเสมอ การพัฒนาทุกรูปแบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไม่ว่าจะรูปแบบการให้บริการ ที่เปลี่ยนไปล้วนเป็น น้องประชาชนชาวไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดี ภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมต่างๆ ว่า การไฟฟ้าส่วนภาคเป็น
ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ต รู้สึกเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยตำบลฉลอง ในวันนี้ การไฟฟ้าจังหวัดภูเก็ตเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาย่อยตำบลฉลอง โดยหมู่ที่หนึ่งถึงเจ็ด ตำบลลาวัย อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ก็ในพื้นที่เองก็ท่านผู้จัดการไพบูลย์ จีโนวัฒน์ท่านผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภาคจังหวัดภูเก็ตและอดีต นะท่านผู้จัดการการไฟฟ้าซึ่งท่านภูเก็ตนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับก็เพื่อนสื่อมวลชน วันนี้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้กรุณา แห่งนี้ขึ้น เพื่ออำนวยประโยชน์แก่พี่น้อง ในสามตำบลทางตอนใต้ การจราจรค่อนข้างจะติดขัด พี่น้องจะไปติดต่อที่การไฟฟ้าภูเก็ต น้ำไหล ไปท่าน ผู้อำนวยการเขตท่านพูดคำสั้นๆคำหนึ่งผมต้องไปขยายความต่อ คือไฟต้องต่อเนื่องยั่งยืนแล้วก็มีมาตรฐานนะครับ คือพอเพียงมั่นคงและมีมาตรฐาน วันนี้ก็ไปมากขึ้นครับในสามตำบลทางตอนใต้ของภูเก็ต นั่นโดยสรุปแล้ววันนี้เนี่ยผมว่ามิติสำคัญน่าจะมีอยู่สี่มิติ ของประชาชนของชาวบ้านเป็นศูนย์กลาง ที่ได้ ชาวบ้าน วันนี้ท่านก็พัฒนาศักยภาพในการต่อรอง
ครับโอเคครับ พร้อมเลยครับหนึ่งสองสาม
ท่านพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงจากจังหวัดภูเก็ตและพื้นที่ใกล้เคียงที่ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วม ทำข่าวสื่อประชาสัมพันธ์กระจายข่าวให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและจัดเตรียมไว้ก็กรุณาจัดเก้าอี้ได้เลยครับที่จัดเตรียมไว้
ขออนุญาตทางนี้รูปหนึ่งครับหนึ่งสองสามขอบคุณ
ลูกก่อนว่าเห็นหมดไหม ที่สื่อมวลชนได้ช่วยกระจายข่าวให้กับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกภาคส่วนด้วยว่าวันนี้การไฟฟ้า
เนี่ยทำให้แค่แน่ ตุยชุดเอา
รับอย่างเดียวแล้วไม่คลายกันเองเนาะ
อ่าขออนุญาตช่างภาพขอนิดหนึ่งขอสักขีพยานด้วยครับขอสักขีพยานด้วยอ่าช่างภาพ
เท่าไหร่นะต้องเสียค่าน้ำมันไปในเมืองเนี่ย
ปิดประตูก็ได้ประตู
กลุ่ม